สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับ ซึ่งเหลือสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็สูตรใหม่หนึ่งสูตรนะครับเทียบชนกัน แล้วก็จะลองจับคู่นะครับกับหลักสิบ ที่ตัวที่มองว่าเด่นในสูตรนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า ชุดตัวเลขนะครับมันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทาง คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม และในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ เจ อาร์ Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับสถิติเทียบชนนะครับ จากงวดที่ออกห้าสี่อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับ สูตรเก่านี้เข้ามาจากงวดที่ออกห้าศูนย์นะครับสูตรใหม่จากงวดที่ออกห้าสี่เทียบชนจากงวดนี้ แต่ก็จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับเพราะว่าสูตรเก่านี้ผิดหนึ่งงวดนะครับ ถ้าสูตรหนึ่งสูตรใดผิดนี้ตัวชนก็จะผิดนะครับ สูตรนี้ของงวดที่แล้วนะครับลงไว้ หก สามเก้าสอง ลงไว้สามสูตรเทียบชนนะครับสูตรนี้ แต่สองสูตรหลุดนะครับสูตรนี้เข้ามานะครับที่เลขหกงวดนี้ก็เอามาตามต่อนะครับ ของงวดนี้นะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าอีกเป็นยี่สิบแปดได้เลขแปด ลบสามนะครับตัวแรกเหลือห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แปดห้าหนึ่งสี่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับรอดูว่าจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ กับหลักหน่วยล่างนะครับสูตรเก่าที่เข้ามา ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลัก พันนะครับบวกหลักร้อยบน แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว ถ้าเรามาดู ตัวชนนะครับ เทียบชนจากงวดที่ออกห้าสี่จากสูตรใหม่นะครับที่จะเอามาเทียบชนงวดแรกนี้ก็จะชนกันอยู่สามตัวศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ ตัวนี้ผิดนะครับ ชนกันหกกับเก้านะครับออกสาม หก เลขหกเข้ามา ชนกันหนึ่ง สอง ห้าออกแปด ห้าเลขห้าเข้ามา ชนกันที่เลขหกตัวเดียวนะครับออกศูนย์ หก ชนกันเจ็ดกับหกนะครับออกแปด เจ็ด เลขเจ็ดเข้ามา ชนกันสามตัวศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับกับรางวัลที่ออกสอง ศูนย์เลขศูนย์เข้ามา ชนกันหกกับเก้า กับรางวัลที่ออกศูนย์ หกนะครับเลขหกเข้ามา นี่เป็นสถิตินะทั้งสองสูตรนะครับ เรามาดูสูตรใหม่นะครับ ที่จะเอามาเทียบชน สูตรใหม่สถิติจากงวดห้าสี่นะครับที่ออกห้าสี่นะครับเป็นตัวเลขสี่ตัวเหมือนกัน คร่าวๆนะครับงวดแรกเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ได้เลขศูนย์นะครับเอาตัวท้ายนะครับลบหนึ่งนะครับยี่สิบลบหนึ่งเหลือสิบเก้าก็เอาตัวท้ายเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามนะครับเป็นสิบสี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ กับรางวัลที่ออกห้าสี่นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ สาม สอง สี่ เจ็ดนะครับเลขสองเข้ามา ห้า สี่ หก เก้า เลขหกเข้ามา หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า เลขห้าเข้ามา หก ห้า เจ็ด ศูนย์ เลขหกเข้ามา เจ็ด หก แปด หนึ่งนะครับออกแปด เจ็ดเลขเจ็ดเข้ามา ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่นะครับออกสอง ศูนย์เลขศูนย์เข้ามา บวกกันแล้วได้ห้านะครับ ห้า สี่ หก เก้านะครับลบหนึ่งนะครับตัวแรกบวกสอง แล้วก็บวกสาม ห้า สี่ หก เก้ากับรางวัลที่ออกศูนย์ หกนะครับของงวดที่ผ่านมา แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงที่เราจะมาลุ้นกันสถิติที่เข้ามาก็แปดงวดนะครับสูตรนี้ เป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดนี้ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกศูนย์เป็นสี่นะครับได้เลขสี่ ลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือสาม สามบวกสอง นี่ห้า ห้าบวกสาม เลขแปด ทั้งหมดสี่ตัวนะครับสี่ สาม ห้า แปด หนึ่งกคหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยบนบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราเอามาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับ เลขแปด เลขห้า เลขหนึ่งไม่มีมีเลขสี่นะครับ ชนกันอยู่สามตัวนะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ชนกันอยู่สามตัว ชนกันที่เลขสี่นะครับ เลขห้า แล้วก็เลขแปด หนึ่งกคหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ สามตัวนะครับห้า สี่ ห้า แปดนะครับ ถ้าลองมาจับคู่ดูนะครับ กับหลักสิบนะครับหลักสิบที่จะจับให้ดูก็คือ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ที่ลงเทียบชนให้สามสูตรนะครับสามสูตรเทียบชนชนกันที่เลขศูนย์นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ที่ลงไปก่อนหน้านี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาเหมือนกันก็ ชนกันที่เลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะครับอันนี้เป็นชุด ที่ลงให้เมื่อวานนะครับสามสูตรเทียบชนชนกันที่เลขศูนย์ แล้วก็ถ้าจะพิจารณาจากสูตรเก่านะครับหลักสิบล่างที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว ของงวดที่แล้วนะครับหลักสิบ ล่างนะครับสูตรเก่าที่เข้ามานะครับมีอยู่ห้าสูตรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตรที่ได้เลขศูนย์นะครับ เป็นสูตรเก่านะครับงวดนี้ถ้าพิจารณาจากสูตรเก่าที่เข้ามานะครับหลักสิบล่าง จากทั้งหมดห้าสูตรนี้นะครับห้าสูตรที่เข้ามา ก็ได้เลขศูนย์อยู่สี่สูตรนะครับจากทั้งหมดห้าสูตรที่เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ ศูนย์นะครับยังจะไปต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ ส่วนตัวก็มันก็เป็นตัวเก่าเนาะมันจะมันก็อาจจะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นตัวเก่านะครับหรือ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้หมดนะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับผมก็ วิเคราะห์ให้ดูนะครับ ถ้าเรามาจับคู่ดูนะครับหลักสิบนะครับที่มองว่าในสูตรแล้วเด่นนะครับก็คือเลขศูนย์ กับหลักหน่วยชุดนี้นะครับ สี่ ห้า แปด ศูนย์แล้วก็ สี่ ห้า แปดนะครับถ้าศูนย์มา อีกนะครับในหลักสิบจะมาคู่กับชุดนี้ไหมนะครับก็ลองดูนะครับ ก็ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดนะครับ งวดที่แล้วก็เสียดายนะครับผมส่วนตัวผมก็ จัดไปที่ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์ หกไม่เอานะครับงวดที่แล้ว งวดนี้ศูนย์จะมาต่อไหมครับก็ขอให้มาแล้วกันนะครับ ตามสูตรตาม นี้แล้วก็เลขศูนย์ เด่นนะครับในสูตรนะครับ แต่มันก็เป็นตัวเดิมนะครับ ก็ลองดูนะครับการตัดสินใจนี้ของใครของมันนะครับ แต่ถ้าให้เลือกให้มองนะครับก็มองว่าศูนย์ สี่กับศูนย์ แปดนะครับที่ชอบนะครับ จริงๆเลขห้าก็เด่นนะครับในหลักหน่วยภาพรวม ของสูตรที่มีอยู่ทั้งหมดนี้เลขห้าเด่นที่สุดนะครับเด่นกว่าเพื่อนนะครับ ที่เด่นกว่าเพื่อนก็คือว่าได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับอันนี้ก็ ก็เลยที่พูดว่าเด่นนะครับก็คือ จากภาพรวมของสูตรแล้วที่ได้เลขห้านี้ได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ ส่วนจะมาไม่มาตัวไหนจะมาอันนี้เราไม่รู้นะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ให้ฟังจากสูตรที่มีนะครับถ้าใครชอบชุดนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ แต่เดี๋ยวสุดท้ายก็จะมีภาพรวมนะครับในชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยมาพิจารณากันอีกรอบหนึ่งนะครับในชุดสรุปนะครับสำหรับชุดนี้ถ้าใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ